ก็สวัสดีครับ ก็ใช่ครับที่ทุกคนเห็นนี่ก็คือเกม Roblox นั่นเอง แล้วก็นี่ก็คือรหัสของผมนะครับ วันนี้จะทำอะไรวันนี้เราจะมาไปเปลี่ยนอวตารกันนะครับ ซึ่งอวตารของผมมันก็เป็นแบบนี้กากๆชุดเก่าก็เป็นอย่างนี้ ผมก็มีอยู่ Robux มีอยู่ไม่เท่าไหร่นะฮะ เนี่ยมีอยู่ 65 Robux วันนี้จะไปซื้อชุดใหม่ๆกันนะฮะ ก็นะฮะ อันนี้ก็คือชุด เป็นชุดที่มีอยู่แล้ว ก็เป็นชุดเก่าๆนี่แหละ ก็ใส่นานแล้วก็เบื่อ แต่ผมไม่ได้ใส่มานานมาก ใส่แค่มา2วันก็เบื่อแล้ว นี่ก็เป็นชุดเก่าๆที่ซื้อมาเหมือนกัน แต่ว่าก็เบื่อ ผมคิดว่าจะไปซื้อชุดใหม่ ส่วนทรงผมกับหน้ากากไว้อย่างนั้นเลยครับ เราจะซื้อเฉพาะชุดเสื้อผ้านะฮะ ผมมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งนะฮะ เป็นกลุ่มที่ขายเสื้อผ้าได้ดีมากเลย เป็นเสื้อผ้าที่ผมต้องการหลายชุดมาก ก็นี่นะฮะ อันนี้ก็คือกลุ่มที่จะมาซื้อเสื้อกันนะฮะ มันเป็นกลุ่มขายเสื้อที่มีแต่โอ้โห เสื้อมันเยอะมากแล้วผมก็ชอบมากเลย ไปดูเสื้อกัน นี่ ก็จะมีแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้ชอบแบบนี้นะ ผมชอบไอ้อันแรกๆเนี่ยแบบเนี้ยคล้ายๆอันแรกๆผมชอบ แต่อันหลังๆนี่ไม่ใช่ละ นี่ทุกคนต้องลองไล่ไปเรื่อยๆเว้ย เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดู ซึ่งแบบมันมีอะไรเยอะแยะมากมายแบบชุดพวกเนี้ยเหมือนคล้ายๆแบบชุดสูทอะผมชอบเว้ย ชอบชุดแนวเนี้ย มันเนี้ยบดี แต่ว่าไม่ได้ใส่กางเกงสีแดงนะ ไอ้กางเกงสีแดงเนี่ยมันเป็นกางเกงเก่า ผมแค่ลองใส่เฉยๆ ไอ้กางเกงสีแดงเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นสีดำอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีผมอาจจะเจอชุดอันอื่นที่ดีกว่าที่ผมต้องการ ตอนแรกอยากใส่สีเหลืองชุดสูทสีเหลืองเมื่อกี้นี้ แต่ผมก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าบางอันผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกันนะ ผมก็เลยจะไล่ๆๆๆๆไปเรื่อยๆอะไรดีวะ ไปต่อ ชุดไหนที่ผมคิดว่าไม่ต้องการผมก็จะเอามันออกไปเลื่อนๆไปเรื่อยๆ ก็อันนี้ก็ไม่โอนะ ผมว่าไม่ชอบชุดแบบเสื้อยืดเนี้ย ผมว่าเราต้องเปลี่ยน ไปต่อ แบบนี้ก็สวยแต่ว่ารายละเอียดมันไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย มันไม่เหมือนอันแรกๆไป โอ้ อันนี้มีแต่ชุดอะไรเนี่ย เฮ้ย มีชุด <laughs> นักกล้าม ไม่ใช่นักกล้าม เหมือนชุดแบบนักดาบซามูไรประมาณนั้น ไม่รู้จัก ไปต่อ ไม่ชอบชุดนั้น เฮ้ย ไม่ได้ตั้งใจจะกดสักหน่อย อะไรล่ะเนี่ย เอาไม่นะ ต้องออก FN F11 แล้วก็ย้อนกลับ โอ้ เริ่มใหม่ ไม่เป็นไร เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะ เลื่อนไปถึงเมื่อกี้มันถึงเท่าไหร่วะจำไม่ได้ ไม่เป็นไร เลื่อนไป อันไหนคุ้นตาไม่คุ้นตาก็เลื่อนๆไปก่อน ไปเรื่อยๆนะฮะ เฮ้ย นี่ไง เริ่มใหม่แล้ว อันนี้ไม่ชอบชุดแนวนี้ เฮ้ย นี่ไง ชุดสูทแบบนี้แหละ อันนี้ชุดเก่ามีอยู่แล้ว เพราะผมก็ซื้อมาจากที่นี่แหละ อันเก่านี่แหละ ก็ชุดสีเหลืองก็ อุ้ย ดูโอเคอยู่นะ แต่ว่ากางเกงมันเป็นอย่างนั้น ต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ดี เอ้ย อันนี้คือดี คือดีเลย ไอ้สีน้ำตาลเนี่ย ดีเลยอะ คืออยากได้เลยครับทุกคน เฮ้ย สีดำก็โอเคนะเว้ย เอ้ย ไม่ใช่สีดำ มันคือสีเทา สีน้ำตาลคือชอบอะ แบบนี้แหละผมชอบต้องการสูทแบบนี้ แต่เราลองดูไปก่อน เผื่อมีอะไรที่จะต้องการกว่านี้ ตอนนี้ก็เลื่อนๆไปเรื่อยๆ เอางี้ดีกว่าถ้าผมเจอชุดที่ผมต้องการ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนั้นเลย ตอนนี้ก็ดูทำแลบไปก่อนแล้วกัน ก็ตอนนี้เจอชุดที่แบบ เตะตา มันอยากซื้อมากเลย ซื้อนะ ซื้อเลย ชุดนี้แหละครับทุกคน ต่อไปก็เป็นกางเกง ต้องการกางเกงที่ไม่ใช่สีแดง ก็อันนี้แหละ ใช่ มันก็อยู่ข้างๆกันนั่นแหละ มันคืออันเดียวกัน กางเกงกับเสื้อ ซื้อเลย ว้าว ทุกคนผมเสียครั้งนี้เสียแค่ 5 Robux น่าจะ 5 Robux ไม่น่าจะเจอแล้วแหละ เออ เข้ากันดี ไหน เรามาดูซิ ก็นี่ไง เปลี่ยนแป๊บนึง ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ ใส่ ก็นี่ ใส่ละ เฮ้ย เท่ หล่อว่ะ หล่อเท่ว่ะ นี่ หมุน หมุน หมุนรอบตัว รู้สึกเห่อชุดเลยกันทีเดียวเชียว ส่วนเรื่องทรงผมก็สามารถเปลี่ยนได้เป็นทรงผมนี้ ก็แต่ตอนนี้ผมยังไม่ใช้ผมทรงนี้ ผมจะใช้อันเก่าเพราะมันเท่ดี โอเคนะฮะ อันนี้เราก็ลองเข้ามาดูในแมปดูนะฮะ ก็นี่ฮะ ชุดก็ประมาณนี้ อ้าว มีคนเข้ามา ช่างมัน นี่ฮะ แมปก็ภาพสวยดี ไม่ได้มาดูแมป มาดูชุด ขอแค่มาลองดูชุดว่ามันจะเป็นยังไง เท่ดีนะฮะ นะ มีแลมเทิร์น ตะเกียง ก็เยี่ยม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออ ก็ลืมบอก ถ้าใครอยากแต่งตามก็แต่งได้นะ ชื่อกลุ่มก็ไปเซิร์ชเอาตามนั้นแหละ โอเค